ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยก็มีชัยชโย
หากคุณเป็นคนรักสุขภาพ ห้ามพลาดกับสาระดีๆจากเรา
ร่วมแลกเปลี่ยนเรื่องราวด้านสุขภาพในมุมมองใหม่ๆ
และปัญหาสุขภาพของคุณ
จะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป
พบกับเนื้อหาสาระความรู้ด้านสุขภาพ กระแสข่าวเรื่องสุขภาพโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ไปกับพิธีกรสองสาวหนึ่งหนุ่มทางช่อง T News ที วี ทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เรื่องสุขภาพจะไม่เป็นเรื่องน่าเบื่ออย่างที่คุณคิดในรายการ
สี่แยกตึกชัย ข่าวและความรู้เพื่อสุขภาพของคนไทย
ทุกแมตช์การแข่งขัน ทุกเบื้องหลังแห่งเกม และในทุกๆขอบสนามก็ติดความเคลื่อนไหวเกมกีฬา รายงานข่าวกีฬาสดๆ ส่งตรงถึงมือคุณในรูปแบบ เอส เอ็ม เอส เพียงกด ดอกจัน สี่หกเจ็ดแปด สามสามสาม หนึ่งหนึ่ง แล้วกดโทรออก หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์สอง ห้าสองห้า สี่สองสองหก สมัครวันนี้ใช้บริการฟรี สิบสี่ วัน
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
คุณผู้ชมยังอยู่กับ Auto Today by Ravipol นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราเปิด สอง หมายเลขนี้ที่ศูนย์
อืม
สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และศูนย์แปดเก้า
ครับ
แปดหนึ่งห้า หกแปดสองห้า นะคะ บวกกับ เอส เอ็ม เอส ที่หน้าจอณขณะนี้นะคะ สี่หกเจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า
อืม
ค่ะ มาที่ช่วงนี้เปิดสายแรกกับคุณสุรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุรัตน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สลัด
อ่าอาจารย์ครับคือรถของผมเป็น บี บี ห้าสิบนะ
ครับ
ปีสองพันสิบ
อือฮึ
ทีนี้อ่าที่ช่างที่ศูนย์นะก็บอกว่าอ่าหม้อหม้อพักตัวหน้าต้นหน้า
อือฮึ
คือรถมันจะ ในในห้องห้องโดยสารมันจะดังอือ
เนาะ
ทีนี้คือคำถามของผมผมจะถามว่าถ้าตัดตัวหม้อพักตัวตัวตัวหน้าออกจะจะมีปัญหาไหมครับ
ครับ ศูนย์เหรอศูนย์เป็นคนแนะนำเหรอ
ครับ
ศูนย์ศูนย์ของ Mazda เองเนี่ยนะ
ครับเขาบอกให้ตัดออก
เฮ้ย คุณคุณสุรัตน์อยู่คุณอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ที่พัทลุงครับ
พัทลุงใช่ไหม
ครับ
เอาละเอ่อ ตอนนี้เนี่ยคือถ้าถ้าทาง Mazda เซลล์ประเทศไทยเขาก็มอนิเตอร์อยู่นะครับ
เขาอ่าตอนแรกอ่า
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าศูนย์เนี่ยช่างคนที่ศูนย์ไปแนะนำว่าให้ตัดออกคือตอนนี้หม้อหม้อพักเนี่ยนะที่คุณเข้าใจคำว่าหม้อพักเนี่ย
ตอน ฮะ
ตรงกลางที่อยู่ใต้ใต้ ใต้ที่นั่งของคุณน่ะนะฮะตรงกลางที่อยู่ใต้ที่นั่งคุณเนี่ย
ใช่ห้องโดยสาร ครับครับ
อันนั้นคือตัว
ครับ
catalytic นะครับ
ครับ
มันจะมีตัว catalytic converter คือตัวที่เกี่ยวกับเรื่องมลภาวะ แล้วก็มันจะมีตัวท้ายอีกตัวหนึ่งที่อยู่ก่อนยางอะไหล่ ตรงถังน้ำมันอ่า
ครับครับ
ตรงตรงช่วงถังถังน้ำมันตรงนั้นอันนั้นคือหม้อพักจริงๆ ถ้าถ้าศูนย์ไปบอกว่าคนของศูนย์เนี่ยไปบอกว่าให้ตัดตัวกลางออกเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยกำลังคิดโกงคนอยู่ มันจะเอาไอ้
หัวหน้าช่างเลยครับหัวหน้าช่างเลยบอก
หัวหน้าช่างเลยเหรอ
ครับผม
มันมันจะเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับไปขายนะเพราะมันมีมันมี
อ่ามันบอกว่าเขาบอกว่าของผมตันเขาใช้น้ำมันบีห้า ทีนี้
มันไม่มีแล้วปัจจุบันมีที่ไหน
ผมก็
บี ห้า มันไม่มี
อ๋อปีที่แล้วปีที่แล้วตอนเราใหม่ๆอ่ะผมเติมบีห้าจริง
อ๋อ อ๋ออ๋อฮะ
แต่ตอนนี้ไม่มีบีห้าแล้วเออใช่ใช่
ครับ ใช่ไม่มีแต่บีสอง
ทีนี้เรามาเล่นบีเติมบีอย่างเดียว
ครับ แล้วคุณคุณสุรัตน์ถ้ายังไงก็ตามเนี่ย เอ่อเดี๋ยวผมขอฟ้องณขณะนี้เลยนะเอ่อศูนย์เอ่อ
ครับ
คุณอุทัยเรืองศักดิ์ นะครับโปรดทราบด้วยว่าขณะนี้คนของศูนย์คุณ นะครับจังหวัดพัทลุง แจ้งให้ลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถ บี ที ห้าสิบ ชื่อคุณสุรัตน์นะครับบอกให้ตัดตัวแคตตาไลติกออก นะตรงนี้ถือว่าคุณกำลังกระทำการผิดจรรยาบรรณของคนที่ประกอบวิชาชีพ ผู้ค้ารถยนต์ผู้ขายรถยนต์นะครับช่วยแก้ไขด่วน <laughs> เดี๋ยวนี้รู้แล้ว
องค์ลงแล้วค่ะ
ตอนแรกก็บอกว่าเคลมไม่ทีนี้ก็บอกว่าเคลมไม่ได้เพราะว่าอ่าตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เขาไม่มีปัญหาแล้วทีนี้ก็บอกให้ตัดทิ้งไปเลย
ครับ มันจะเป็นมันจะงี้คุณสุรัตน์มันจะเป็นตัวที่มันจะมีตัวเซ็นเซอร์จับด้วยเพราะว่าเรื่องของอุณหภูมิเรื่องความร้อนของเครื่องยนต์อ่า
ให้ต่อตรง นั่นนะก็ผมดูของรายการของอาจารย์ทุกทุกคืนอ่ะตอนดึกๆอ่ะเพราะว่าผมนอนดึก
ค่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้ดูเกือบทุกคืนเลย
อ่า
ก็วันก่อนก็อาจารย์บอกว่าอย่าตัดทิ้งเลยตอนนั้นไม่มีทองขาวทองคำขาวอยู่ข้าง
ใช
ใช่
ใน
่
ถูกต้องฮะ
เออผมก็จะถูกนะ
โอ้ยหัวหน้าศูนย์นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้นะถึงระดับหัวหน้าศูนย์เงินเดือนไม่พอหรือไง
เออไม่ทราบเหมือนกัน ทีนี้พอมีมีวิธีแก้ไขไหมอ๋อมันมันจะรู้สึกว่ามันจะตื้อๆตื้อมาในในห้องห้องโดยสารนะ
เออ หมายถึงเสียง
ถ้าขี่ประมาณร้อยสิบนี่มันจะตื้อเลยถ้าเกินไปมันจะไม่ไม่ตื้อเท่าไหร่แต่ถ้าต่ำกว่าก็เงียบดี
คือคือมันเป็นเรื่องของความสั่นสะเทือนฮะคุณสุรัตน์
ในห้องโดยสาร
วิธีนี้วิธีเดียวก็คือว่าต้องไปลองไปดูว่ามันมีตัวไหนตัวไอ้พวกตัวหูหิ้วเนี่ย มันเกิด มันห้อยมาหรือมันมันเพราะปกติตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้ค่อยไม่ค่อยไม่ใช้ยางแล้วไง
ค่ะ
เขาจะใช้เป็นตัวตะขอเนี่ยแล้วก็เชื่อมติดติดเลยอ่ะ ติดกับทางตัวแชสซีหรืออะไรพวกนี้ครับประมาณนี้ฮะ เขาจะไม่ไม่ค่อยแบบเป็นยางหูหิ้วละ
อ่าคือว่าเราติดกับอ่ารถมันจะดังตื้อๆแต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์แล้วแล้วก็ความเร็วปกติอย่างเงี้ย
ครับ มันแสดงว่ามันกระพือตัวเองได้กระพืออ่ะ อ่าพอกระพือเสร็จแล้วมันก็เลยเกิดตรงนั้นขึ้นมา
มันจะดังเข้ามาในห้องโดยสาร
ฮะ
ทีนี้มึนนะ
ลองลองให้ผมว่าให้ช่างให้ช่างเขาแค่ทำแค่ไป ไปหาดูจุดยึดตัวไหนของท่อเนี่ยมันอาจจะต้องผมว่ามันอาจจะต้องมีการหลุดสักตัวหนึ่งอ่ะประมาณเนี้ยมันถึงได้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมา ครับ
ทีนี้เอาตัวหม้อพักตัวนี้ตัดออกไปเลยไม่ตัดออกคือไม่ไม่เกี่ยวเลยมันตรง
ไม่เกี่ยวกันฮะไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับตัวตัวตัวแคตตาลิติกเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ใช่ไหมอาจารย์ ครับครับครับ
มันเกิดการห้อยตัวแล้วทำให้การสั่นสะเทือนมีขึ้นฮะ
อ๋อ
ครับ นะคุณสุรัตน์อย่าไปนั่นนะผมนี่ผม เอ่อตอนนี้เอาละเดี๋ยวคุณพัทลุงเอ่อเจ้าหน้าที่ที่ที่พัทลุงเนี่ยเตรียมรับสายฮะพรุ่งนี้ <laughs> บริษัทแม่โทรไปแน่
อ่า
ฮะ
โอ้ยทีนี้ผมก็เดือดร้อนนะ
ไม่ดีเอาก็มันมันไม่ใช่คุณเป็นลูกค้าเนี่ยคุณเป็นลูกค้าแล้วมามาแนะนำลูกค้าอย่างนี้ได้ยังไง
คุณเป็นลูกค้า อืม
มันเออ
อ๋อ
มันเนี่ยมันถ้ากลับเนี่ยถ้าถ้ามุดคุณสุรัตน์ถ้าตัวคุณเองนะครับ คุณสามารถที่จะฟ้องไอ้นี่ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ฟ้องไอ้ คณะกรรมการคุ้มครองบริโภคอ่ะ
สคบ
สคบ
อืม
ฟ้องได้เลยนะอย่างนี้ถือว่า เป็นเป็นการที่เอาเอาเปรียบ
ต้องขอบคุณคุณสุรัตน์ด้วยซ้ำค่ะที่
อ่าต้องขอบคุณคุณสุรัตน์ด้วยซ้ำไปใช่ใช่
ให้เคสนี้มาอืม
เออใช่ใช่
นะฮะ ไม่ต้องกลัวคุณสุรัตน์แหม
สบายใจได้
นะ
นะครับ ครับ
ก็เกรงใจ
ค่ะ
กลัวเพื่อนเดือดร้อนเลย
อ่าไม่หรอกครับมันก็ไม่ถูกนี่เขาเขาไม่จริงใจกับคุณนี่คุณจะไปต้องกลัวเขาเดือดร้อนทำไมหรอ
คนรู้จักกัน เราก็รู้จักกันดี
อ่านะ ครับ อ่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณสุรัตน์
เอาแค่นี้นะอาจารย์
ค่
ครับครั
นะ
ะ
บมีอะไรก็เชิญนะครับคุณสุรัตน์ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหาจะหาว่าผมมาหาเรื่องให้คุณอีก
ขอบคุณมากครับผม ครับครับ อยากอยากอ่า อาจารย์ครับ
ครับ
อยากได้เบอร์โทรของอาจารย์ตรงๆหน่อยได้ไหมครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหลังเอาตังหลังไมค์แล้วกันนะฮะนะครับ
ติดต่อหลังไมค์
ครับผม
ครับผม
เอาให้เอางี้แล้วกันให้ให้ห้องให้เมื่อกี้โทรไปหาน้องเขาจะขอ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
โดยตรงๆเลยทีนี้ก็บอกว่าอยู่คนละส่วนกันทีนี้อาจารย์ช่วยฝากฝากไว้ได้ไหมครับ
อ่าโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็โทรไปตอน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 รายการเลิกแล้ว
ครับผมนะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มา
อืม
องค์ลงจนได้นะคะ <laughs> เรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องนี่อาจารย์นี่ไม่ยอมเลยนะคะ
อืม ใช่ผมเกลียดมากเรื่องของการเอาเปรียบเรื่องของการในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเรื่องของไอ้ประเภทที่
นะ อืม ค่ะ
พูดจาหลอกลวงทำเป็น สร้าง
ผมรีบดึงให้ดาวลงมาก่อนดีไหม
อะไรเงี้ยนะ
<laughs> ไปรับสายต่อไปจากนครราชสีมาค่ะสวัสดีค่ะคุณปัญญาค่ะ
อืม
ครับสวัสดีครับคุณหมอและอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณยาฮะ
เชิญค่ะ ขำก่อน
คือคืออย่างนี้ อ่าผมใช้ฟอร์ดเฟียสต้า
ค่ะ
ครับ
อยู่ เวลาไอ้รุ่นพันหกนะฮะ เวลาวิ่งช้าๆเนี่ยโอ้โหรู้สึกมันจะลากเกียร์ก่อนจะเปลี่ยนเกียร์นะเกียร์ออโต้เนี่ยก่อนจะเปลี่ยนเกียร์รู้สึกถึงเกือบถึงสามพันรอบมันถึงเปลี่ยนเกียร์
อ่า
มันผิดปกติไหมฮะ
ไม่ผิดไม่ผิดเอ่อเอ่อเฟียสต้าเนี่ยมันใช้เกียร์ที่เป็นระบบที่เรียกว่าเป็น dual clutch คือพอสมมุติว่า คุณขณะที่คุณออกตัวไปเนี่ย นะครับออกตัวไปแล้วก็อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งเนี่ย
ฮะ
อ่าไอเกียร์เกียร์ เกียร์สองเนี่ยมันจะทำงานมันจะตอนมันพร้อมที่รอคุณอยู่ละ
ครับ
นะฮะพอเกียร์พอเวลาวิ่งไปเสร็จปั๊บเนี่ยคุณลากไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไปแบบคือมันจะอ่านมันเหมือนกับภาษาก็จะไปใช้คำว่าเกียร์อัจฉริยะอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่มันคงจะไม่ได้อัจฉริยะแต่เพียงแต่ว่าเอาภาษาไปเรียกเท่านั้นเองคือมันทำงานค่อนข้างจะ
อ๋อ
smooth และเรียบ แล้วถ้าเกิดว่าคุณขับช้าๆรอบมันก็จะลากไป มันก็จะลากไปตัวไอ้ตัว dual clutch นี่พอพอเข้าสองเสร็จปั๊บไอ้หนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้าไปเป็นตัวสาม ตัวสามก็จะเป็นตัวรออยู่คือมันก็คือเป็นในลักษณะของรอบที่มันเดินต่อเนื่อง รอบมันเดินต่อเนื่องบางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามัน เปลี่ยนแล้วก็ได้ที่จริงมันเปลี่ยนแล้วก็ได้นะฮะมันเข้าใจไหม
ค่ะ
คิดว่ามันยังไม่เปลี่ยนไง
อืม
แต่ที่จริงมันเปลี่ยนแล้วเพราะเนื่องจากว่ารอบมันไม่ตก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นเกียร์ที่เป็นเรียกว่าเป็น torque converter เกียร์ torque converter เนี่ยเวลาเกียร์มันเปลี่ยนเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนและรอบมันก็จะตกลงแล้วขึ้นต่อตกลงขึ้นต่อในแต่ละเกียร์ แต่ไอ้ dual clutch เนี่ยของ ของไอ้เฟียสต้าเนี่ย
เกียร์ได้
มันจะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆฮะ ครับมันจะเป็นลักษณะนั้นฮะบางทีเราอาจจะเราอาจจะเคยชินกับไอ้ไอ้ไอ้พฤติกรรมของเกียร์แบบ torque converter อะ
ครับ
ฮะมันจะเป็นลักษณะนั้นครับ
คือคือไอ้ไอ้ วีออสนะฮะ
ครับ
มันรู้สึกจะพันห้าร้อยรอบไม่ถึงสองพันรอบมันก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ
อ่ามันก็เปลี่ยนแล้วสังเกตจะรู้ฮะแต่ว่า
อ่า อันนั้น torque converter ธรรมดาฮะ
อ่าแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เฟียสต้าเนี่ยโอ้โหรู้สึกเสียงเครื่องมันจะกระหึ่มไปหน่อยก็ถึงจะเปลี่ยน ลักษณะอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าผมดูรอบแล้วอะนะรู้สึกว่า
ครับ
ก็เกือบ สองพันแปดร้อย รอบละมันถึงจะเข็มมันถึงจะลงมาหน่อยแล้วก็เข้าเกียร์ค่อยลด ค่อยเกียร์สองค่อยเริ่มไปอีกประมาณสัก สองพันแปดร้อย รอบค่อยมาอีกใหม่แล้วก็ขึ้นไปในลักษณะอย่างนั้นมันสามารถที่จะจูนให้มัน เข้าเกียร์ต่ำกว่านี้ได้ไหม
เอ่อถ้าขนาด สองพันแปดร้อย กับ สามพัน อันนั้นผมว่าน่าจะผิดปกติ
อ่านั่นสิ
น่าจะผิดปกติเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเกียร์มันจะอยู่ในตำแหน่งประมาณ สองพัน ต้นต้นนิดหน่อยเท่านั้นเองฮะ สองพันหนึ่งสองพันสอง
อ่า
ถึงจะทำการเปลี่ยน คุณ คุณปัญญาลองเอาเข้าศูนย์ดูครับให้เขาตรวจเช็คนิดหนึ่งคือไอ้ตัวเซ็นเซอร์ในการอ่านค่าของการปรับเปลี่ยนเกียร์ของคุณอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง
อืมรถออกรถออกมาแค่สองเดือนเอง
ฮะลองดูฮะ ครับครับอาจจะมีฮะอาจจะมีก็โอเคนะของพวกนี้มันมีมันได้มันหนึ่งในร้อยนะมันก็อาจจะมีได้
แล้ว ครับแล้วขอรบกวนอาจารย์อีกเรื่อง
ฮะ ครับ
วีออสใช้มาสี่ปีแล้ว
ครับ
เวลานี้วิ่ง ความเร็ววิ่งหมายว่าวิ่งเร็วเนี่ยเบรกไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบธรรมดาปกติ แต่เวลาช้าๆรถติด
ครับ
เหยียบมันจะมีดังเงี้ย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 น่ารำคาญมันไม่ถึงกับสั่นไม่ถึงกับ ดังมากแต่ก็
คือเป็นเป็นที่ใกล้จะหยุดแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าเงี้ย
นะ ตรงนั้นเป็นเป็นเรื่องนี้ครับคือ ผ้าเบรกในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแต่ถ้าเบรกแบบกระทันหันหรือเบรกให้มันความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดังแต่ถ้าวิ่งช้าๆแล้วเบรกมันจะมีเสียงดังเพราะว่า
ไม่ดัง อ่า เงี้ยเงี้ย
พวกนี้มันจะมีสารที่เรียกว่าตัว พวกเป็นคาร์บอนนะครับ สารที่เป็นที่เรียกว่าแอบิสตอสนะครับตัวนี้มันก็คือมันจะทำให้ที่อะไรก็ตามที่จะเกิดเป็นคาร์บอนอะไรเนี่ยเขาจะตัดออกไปเพราะว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมเขากำหนดเวลาผ้าเบรกที่คุณจะผลิตต่อไปนี้พวกบรรดาร้านผ้า พวกบริษัทผ้าเบรกทั้งหลายคุณจะต้องไม่มีพวกคาร์บอนเพราะคาร์บอนนี่มันเป็นฝุ่นที่มีผลต่อเรื่องของระบบหายใจ
ค่ะ
ระบบหายใจของคนมากเขาก็เลยมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับ ลวดลวดนะฮะอยู่ในผ้าเบรกอ่ะถ้าลองดูดีๆมันจะเป็นอยู่ในฝังอยู่ในตัวผ้าเบรกแล้วทีนี้มันก็ทำให้เกิดเสียงตัวนี้ได้ ฉะนั้นผ้าเบรกในยุคปัจจุบันเนี่ยเมื่อไหร่ที่ผ้าเบรกหมดแล้วทำการเปลี่ยนมันถึงจะจำเป็นจะต้องบอกว่าต้องเจียจานเบรกเพราะว่ามันกินผ้าเบรกเป็นร่อง
อ๋อ อ่า
ครับ
แต่แต่นี่มันผ้าเบรกก็ยังหนานะฮะแต่ว่า
ครับอืม
แรกๆไม่เป็นนะฮะเพิ่งมาเป็นเดือนสองเดือนนี้เอง
ครับ
แรกๆเนี่ยไม่มีเสียงเงียบไม่มีเป็นไร
สิ่งสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ อถอดถอดให้เขาขัดขัดผิวหน้า
ขัด ขัดแล้วครับขัดแล้ว
ขัดแล้วใช่ไหมฮะ
ขัดแล้วหายไประยะหนึ่ง
ครับมันก็เป็นอีกอืม
สัก สี่วัน
ครับ
ก็เป็นอีกก็ซื้อสเปรย์ของผ้าฉีดผ้าเบรกมาฉีดก็หายหายฮะ
นะฮะ ครับ
แต่ก็เป็นอีก
อ่า
ก็สันนิษฐานว่าผ้าเบรกจะแข็งตัวแล้วหมดอายุไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเป็นลักษณะของผ้าเบรกที่ตามที่ที่มันได้มาตรฐานอุตสาหกรรม
ไม่ อ๋อ
ครับ
ครับครับครับยังไงครับ
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับมีเสียงดังเหมือนมันก็ดูแล้วน่ารำคาญอ่ะ